กะหล่ำปลีกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาจ้า สูตรนี้พี่จอยใส่ใบโหระพากับพริกซอยด้วยนะคะ เพิ่มความหอมเพิ่มรสชาติที่แตกต่างเมนูง่ายๆที่ไม่มีวัตถุดิบอะไรมากมาย มีแค่กะหล่ำปลีน้ำปลากระเทียมเจียวหรือกระเทียมสับแล้วก็พริกซอยใบโหระพาแค่นั้นค่ะทุกคนค่ะเริ่มจากเอากะหล่ำปลีมาหั่นนะคะแล้วก็ฉีกออกเป็นชิ้นๆให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะทุกคนค่ะพอได้เป็นชิ้นๆก็ใส่กะละมังนะคะแล้วไปแช่น้ำเกลือไว้สักระยะหนึ่งค่ะช่วงนี้เราก็มาซอยกระเทียมรอไว้เลยค่ะสับๆให้ค่อนข้างละเอียดนิดนึงแล้วก็ตามด้วยพริกสดค่ะทุกคนค่ะแล้วก็เอาน้ำมันใส่กระทะเลยนะจ๊ะตามไปด้วยกระเทียมสับผัดผัดให้มันหอมอีกแล้วนะคะพอมันหอมมันเหลืองเสร็จก็ตักกระเทียมเก็บไว้ครึ่งหนึ่งค่ะทุกคนค่ะไว้โรยหน้าตอนเสร็จแล้วอีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็เอากะหล่ำปีใส่กระทะลงไปเลยจ้าใส่ให้หมดเลยนะคะแล้วก็ผัดๆสักครู่หนึ่งพอให้มันสลดสลดค่ะแล้วก็เอาน้ำปลาราดลงไปที่ขอบกระทะค่ะทำไมต้องใส่ที่ขอบกระทะเพราะว่ามันจะหอมกลิ่นน้ำปลามากๆตามด้วยพริกซอยแล้วก็ใบโหระพาจ้าไม่ต้องปรุงรสอะไรแล้วนะคะแค่นี้ก็อร่อยฟินแล้วจ้าหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ตักใส่จานและโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวที่เราเก็บเอาไว้เมื่อสักครู่นะคะเสร็จสรรพเรียบร้อยเมนูผัดกะหล่ำปีใส่โหระพาพริกซอยของเมนูง่ายๆสไตล์พี่จอยพี่จอยค่ะถ้าเป็นสูตรอื่นนะคะเขาก็จะไม่ใส่ใบโหระพากับพริกซอยแต่พี่จอยมักแบบนี้ชอบแบบนี้พี่จอยก็เลยเอามาทำแล้วก็ประยุกต์เป็นเมนูแบบนี้ในสไตล์ของพี่จอยเมนูบ้านๆค่ะทุกคนค่ะถามว่าทำไมผักมันยังไม่สลดชอบกินแบบนี้ค่ะแบบประมาณว่ากรอบๆกรอบๆค่ะทุกคนค่ะกินกับน้ำพริกกะปิคือเป็นอะไรที่ฟินมากฟินดีและฟินที่สุดค่ะทุกคนค่ะแต่เขาประมาณว่าลางเนื้อชอบลางยาบางทีเมนูที่พี่จอยว่าอร่อยทุกคนอาจจะว่าไม่อร่อยเมนูที่ทุกคนว่าอร่อยพี่จอยอาจจะไม่อร่อยก็ได้เขาแล้วแต่ปากใครปากมันนะจ๊ะคลิปดีมีประโยชน์ชอบคลิปนี้กดไลค์กดหัวใจกดแชร์คอมเมนต์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะรักมากมายก่ายกองจ้าพี่จอยพากินบายชุมพรนะจ๊ะนะจ๊ะ